สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอทีวันนี้นะคะครูมายจะมานำเสนอการใช้งานแอปพลิเคชัน Quizizz นะคะ ที่หลายๆคนถามมาว่าเราจะทำแบบทดสอบให้นักเรียนทำแบบออนไลน์ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากนะคะ เราก็เข้า Google นะคะ พิมพ์คำว่า Quizizz ได้เลยค่ะ QUIZIZZ แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่เว็บไซต์ quizizz.com ได้เลยค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ก็เข้ามาในหน้าเว็บ Quizizz นะคะ ซึ่งทุกครั้งนะคะ เวลาเราเข้าเว็บไซต์ไหนนะคะ เราต้องมีการล็อกอินนะคะ ซึ่งวิธีการล็อกอินนะคะครูมายได้เคยทำคลิปในการใช้งานเบื้องต้นของ Quizizz ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ในเว็บไซต์ Quizizz นะคะ เป็นลักษณะเหมือนกับเกมนะคะ ให้นักเรียนเข้ามามีความท้าทายในการ เรียนรู้นะคะ คล้ายๆกับการทำข้อสอบนะคะ ถ้าเกิดเราเคยใช้งาน Kahoot นะคะ แบบเดียวกันเลยค่ะ แต่เรามาดูนะคะ มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อเราเข้ามาในตัว เว็บ Quizizz แล้วนะคะ อันนี้เป็นหน้า เริ่มต้นนะคะ ก็จะเห็นว่าของครูมายนะคะ เป็นแบบ Basic Account นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะอัปเกรดนะคะ ขึ้นแบบเสียตังค์นะคะ เพื่อที่จะใช้แบบตัวเต็มได้นะคะ แต่ตอนนี้ที่ครูมายใช้นะคะ ใช้แค่แบบ Basic เท่านั้นนะคะ ก็เพียงพอแล้วนะคะ คราวนี้พอมาในหน้าแรกนะคะ ในตัวเว็บของ Quizizz นะคะ สามารถที่จะให้เรานะคะ search หาแบบทดสอบที่เราสามารถนำไปใช้แบบเร่งด่วนได้เลยค่ะ มีแบบทดสอบหลาย ๆ แบบที่คุณครูใช้แล้วก็แชร์กันเอาไว้แบบสาธารณะนะคะ ซึ่งสามารถค้นหาได้นะคะ วิธีการค้นหาก็ใช้คำถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ใช้คำภาษาไทยค้นได้เลยนะคะ มีทั้งแบบภาษาไทยแล้วก็แบบภาษาต่างประเทศนะคะ อันนี้เป็นแบบภาษาไทยนะคะ ซึ่งพอเราค้นหานะคะครูมายค้นคำว่าพุทธประวัติ ก็จะเจอแบบทดสอบที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติมากมายเลยทีเดียวนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเร่งด่วนนะคะที่เราเข้ามานะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้นะ ตอนนี้นะคะในตัว Quizizz นะคะ จะมีรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ก็คือเป็นแบบ listen นะคะ เป็นแบบเรียนไปด้วยเนื้อหาให้เนื้อหาความรู้ไปด้วย แล้วก็ทดสอบไปด้วยนะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆ ชุดการเรียนรู้ จบอยู่ใน Quizizz เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะวันนี้ อย่างอันนี้เรื่องพุทธประวัตินะคะของประมาณเกรด9นะคะ เราดูข้อตรงนี้ได้เลยนะคะ พอดูข้อเสร็จแล้วเราต้องการใช่ไหมคะ เราก็คลิกไปที่แบบทดสอบนั้นนะคะ นี่ก็จะบอกให้เห็นว่ามีคนเล่นทั้งหมด 755 คนนะคะ อยู่ประมาณเกรด 9 พอเราเห็นแล้วเราคิดว่าโอเค มันพอเอามาปรับใช้กับเราได้นะคะ เราก็สามารถที่จะ copy and edit ได้เลยนะคะ เมื่อทำการ copy and edit แล้วนะคะ ตัวแบบทดสอบนี้ก็จะมาเป็นของเรา เราสามารถที่จะแก้ไข เพิ่มเติมหรือลบข้อใดข้อหนึ่งได้นะคะ สามารถแก้ไขรูปภาพนะคะ เพราะอันนี้มันเป็นของเราแล้วนะคะ เวลานักเรียนทำ ผลการสอบก็จะส่งมาให้เรานะคะ ส่งมาให้เราในนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด 10 ข้อนะคะ พอเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด Public ได้เลยนะคะ พอเรากด Public แล้วแบบทดสอบนี้เห็นไหมคะ จะกลายเป็นของเราเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถใช้ในการสอบเด็กได้นะคะ มีวิธีการสอบอยู่ 2 วิธีกันนะคะ คือวิธีที่ 1 คือแบบ Start a Live Quiz หมายความว่าเรากำลังสอนออนไลน์อยู่อย่างนี้นะคะ เราก็กดแบบ Start a Live Quiz ได้เลยนะคะ แล้วเราก็เลือกเป็นแบบคลาสสิกนะคะ พอเลือกแบบคลาสสิกเสร็จแล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกหมวดอะไร แบบนี้นะคะ เราก็อาจจะเลือกหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ แล้วเราก็กด continue แล้วเราก็จะแชร์นะคะ พอมาถึงหน้านี้เราจะแชร์ตัว ลิงก์นี้นะคะไปให้กับนักเรียนของเรานะคะ วิธีการแชร์ก็มีอยู่หลายวิธีนะคะ ที่ครูไมค์ใช้ก็คือเป็นรูปโซ่ตัวนี้นะคะ คลิกแล้วเราก็เอาไปวางไว้ในห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ นักเรียนจะเข้ามาทันทีเลยนะคะ เข้ามาโดยที่ไม่ต้องพิมพ์โค้ดอะไรทั้งสิ้นนะคะ พอนักเรียนเข้ามาก็จะมาปรากฏชื่อของนักเรียนอยู่ด้านล่างนี้นะคะ พอครบจำนวนแล้วคุณครูก็กด Start ปุ่มนี้ได้เลยนะคะพอกด Start แล้วนักเรียนก็จะ เล่นไปของใครของมันนะคะ อันนี้ก็เป็น วิธีการหนึ่งนะคะที่ให้นักเรียนเนี่ยทดสอบหลังจากเรียนแล้วนะคะ ซึ่งวิธีการแชร์ก็มีหลายรูปแบบอยู่ตรงนี้นะคะ มีวิธีการแชร์ให้ไปหลายรูปแบบ แต่ว่าที่เราใช้กันก็คือ Copy Link ตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้กับนักเรียนได้เลย สำหรับผู้ที่มีคำถามว่าถ้าเราต้องการทดสอบนักเรียนแบบจริงจังนะคะ แบบที่ ไม่มีตัวเปลี่ยน หรือชีวิต ให้นะคะ เป็นแบบทดสอบเราก็ให้เลือกเป็นแบบ test ตัวนี้นะคะ เลือกเป็นแบบ test ตัวนี้ แต่ว่าผู้เรียนนะคะ หรือนักเรียนเนี่ยจะต้องมีการล็อกอินด้วยอีเมลเข้ามาเล่นนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกแบบคลาสสิกหรือแบบทีมเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลย คือพิมพ์ชื่อได้เลย ไม่ต้องใช้อีเมลในการล็อกอิน ส่วนแบบทีมนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นการเล่นแบบเป็นกลุ่มนะคะ ก็คืออาจจะมีคนนักเรียนเข้ามา 10 คนนะคะ ใน 10 คนนี้ก็อาจจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มนะคะ พอคะแนนเนี่ยก็จะรวมกัน วิธีการใช้งานอีกวิธีการหนึ่งนะคะก็คือ เมื่อกี้นี้เป็นแบบ Start a Live Quiz แปลว่าเล่นสดพร้อมกันนะคะ อีกวิธีการหนึ่งก็คือเป็นแบบ assign homework นะคะ ก็คือคุณครูให้ทำเป็นการบ้านนักเรียนว่างเมื่อไหร่เข้ามาเล่นนะคะ อันวิธีการนี้นะคะก็จะมีการตั้งค่าเรื่องของวันที่นะคะ ว่าเราต้องการที่จะให้ ผู้เล่นเนี่ยหรือนักเรียนเนี่ยเข้ามาเรียนได้ ช้าที่สุดนะคะ หรือ deadline เนี่ยวันสุดท้ายของการเล่นเนี่ยถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ เราก็กำหนดไปนะคะ มีวิธีการกำหนดได้จากวันนี้นะคะไปอีก 1 สัปดาห์นะคะ สามารถแบบฟรีนะคะ สามารถเลือกได้เป็นการบ้านได้ 1 สัปดาห์นะคะ ถ้าเกิดเราอยากให้นานกว่านั้นก็จะต้องใช้โหมดแบบเสียเงินนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการตั้ง deadline ของการให้งานนะคะ สามารถตั้งเวลาแล้วก็บอกได้นะคะว่ามีแบบ no deadline ก็คือไม่จำกัดเวลาเลยนะคะ ถ้า no deadline นี่ก็คือจะเป็นรูปสายฟ้าคือต้องเป็นอัปเกรดแบบซูเปอร์ก่อนนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วเราตั้งกำหนดเวลา 1 สัปดาห์ได้สูงสุดนะคะ แล้วเราก็กด assign ได้เลยค่ะ พอเรากด assign เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ copy link นะคะ แชร์ลิงก์ตัวนี้นะคะ copy link นะคะ เราก็ copy แล้วเราก็นำไปแชร์ให้กับนักเรียนตามสื่อที่เราจะสื่อสารกับนักเรียนได้นะคะ เมื่อ นักเรียนทำปุ๊บนะคะ เราก็เข้ามาดูในนี้ได้เลยนะคะ จะมีการรายงานผลให้เราทราบนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ จะรายงานผลให้เราทราบเป็น report ให้เรานะคะ